สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือนพี่น้อง เมื่อนี้พี่น้องเอ้ย
แปลกหูแปลกตาได้พี่น้องบ่
แปลกหูแปลกตา บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยมาไกลขนาดรถกับรถยางหนทางกับหนทางเปื้อน
กระบะพี่น้อง
เป็นตะกบาดเจ้าของพี่น้องเอ้ย
กระบะจะคล้องเธอกระบะโหลด เพื่อเพิ่น
รถกะอืดอืดเพื่อสิมาฮอดโอ้ย
สิได้คีบแต่ละคีบให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนั้น
มาสู่เอ้ยบ่ไล่มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยัง
มาหน้าพอลูกโคกพี่น้องเปิดเลย
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
ลูกอ่ะ แม่
ทั้งลุงบอยทั้งทีมงานของเพิ่นแล้วก็ ทั้งที่ว่าผู้ได้มาช่วยเหลือผู้ค้าก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้
ขึ้นไป ไปสบายดีป่าลุงเด้อลูกเด้อ
อ ขอให้หมู่เจ้า
สบายดี พี่น้อง
อยู่ดีมีแรงเบิด คนลูกเจ้า
พี่น้องน้องเดือน
สบายดี
สบายดีไปดู
อืม
ไปผูกกับน้องเดือนเนาะคือสิขาด
เออ <laughs> อันเดียวกันเลยและเบอร์เดียวกันเลย
เพิ่นก็บ่ได้มามือเปล่าพี่น้องเพิ่นได้อัน
นั่งดีๆ
กล้วยทอด
ได้กล้วยทอดมาฝาก
กล้วยทอดมาฝากหลานๆเนาะ ฝากเด็กๆน้องเดือนนั่นแหละเพิ่นซื้อมาฝากเพิ่นว่าซื้อให้เด็กๆเอาลูกล่ะ
โดย ลูกหลานกินขอบคุณเพิ่นซะก่อนหนกมือก่อน
ขอบคุณ ขอบคุณป้าได้ลูก
อืมโอ้ย
อันนกมือลูกนกมือนกมือสบายดีเด้อ
อยากเอาน้องเดือนมาหลิดน้ำเด้แน่นี่
สบายดีน้องแคน
น้องเดือนมาพอดีเสียงหน่อยๆคือกันนี่
<laughs> กินละลูก
นางลงกินน้ำกันลูกล่ะ
นั่งกินน้ำกันลูกล่ะเออนั่งตะแมบจะเป็นมียิ่งลูกล่ะ
นะ นางตะแม่เพิ่นสอนลูกดีขนาดพี่น้องเอ้ยยอมรับเลยลูกเขายังว่าบ่ฟังปานนี้
ลูกเจ้าน่ะน้ำลายถั่วเบิด
<laughs>
อย่าหาที่ล้างลูกล่ะ
เว้าแต่ละที่โอ้ย
มาปะลูก
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูกล่ะ
แซ่บบ่ลูก
บอกปะได้ไหม
แซ่บ
อืม
ขอบใจเด้อ
แม่
อืม
น้องแคนเด้ แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูกล่ะ
อืม
น้องนั้นเด้ แซ่บสิลูก
คนหล่อ
ว่าบ่เป็นคนนี้ว่าบ่
คนหล่อ
<laughs> สายตาโอ้ย
เป็น
ไปหาคนหล่อ
สายตาผู้สาวอันยิกมอนนี่เลยพี่น้องเอ้ยแนวนี้
โดย
คนหล่อนะอ้ายเลอะนะ
สื่อยังกับผู้หญิงนี่ลืมเลย
น้องแพตตี้
แคตตี้
น้องแคท
แพท
แพตตี้
ดู
ถ้าจะลืมสื่อพี่น้องเอ้ยหลายคน
โดย
<laughs> จะคนได้สื่อยัง อันนี้ก็สิรุ่นเดียวกับน้องเดือน
โดย
แม่น
โดย
เอาน้องเดือนมาหลินเด้
น้องเดือนเท่าใด น้องเดือนจะ
โดย
ปี
สิหอนหาปีเด้เดือน12วันที่15พี่น้องเอ้ยน้องเดือนก็หาปีเต็ม
โดย
มีผู้ใหญ่อันใจดีสิจัดงานวันเกิดให้น้องเดือนแต่บ่เนาะ
อันนี้ประมาณ
<laughs> มาสิว่าโปรโมทลูกได้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ยินดีได้พี่น้อง
ยินดียินดี
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ ฮะ
เคยกินอยู่ เคย
น้องเคนเด้ บ่เคยบ่
เคยกินอยู่
บ่เคย
บ่เคยกิน
โดยแซ่บบ่ลูก แซ่บเพิ่นว่า มัมมัมใส่ กินลูกอะ ขอบใจเพิ่นอีกดู ขอบใจดูนกมือดูลูก
นั่งดีๆลูกล่ะ
นั่งดีๆเด้อ
โอ้ยจะแม่นว่าเป็นพี่น้องเอ้ย
ว่าไปแต่ คนอีหยังว่าเป็นก็ได้อุ้ยหมักหอยพี่ที่หมักหอย
หอยบ่
ร้ายเจ้าแหละงุ่ม เฮ้ย
ป๊า
พอดีอันลาบเท้าเนาะ
ด หอยยังอันนี้นะหอยอันหอยหูกระหอยอันยังก็ห้องหอยกระขี้กระต่ายนะบ่
พอดีพอดี
ป๊าด
ลาบเท้าพี่น้องเอ้ย
นี่หอยนี่นะตำแซ่บเอื้อย แม่นอยู่หรือหอยสลีบ่
นี่คือหอยสลี
ไอ้โขก
หอยโข่งอะไรตำคือสิขาด <laughs> พอดีใส่ลาบเท่าพี่น้องเอ้ยคุณหนูเพิ่นเอาเท่ามา
คุณโน่จัดการเอาเท้ามา
แม่น้องเท่นเอาอันแม่น้องเท่นลงไปเอา ตะกี้อันคุณหนูน่ะส่วนเฮาลงไปเอา ลงเอาบ่ได้จักคน เป็นสาวเหมือนนี่
ยันเท้าดับเนาะ
เออแม่น
ยังไม่เท้าสิดับ
ป๊าดเดี๋ยวบ่ไล่จัดการพี่น้อง
การกับพี่น้องดังไฟต้มห้อยกับพี่น้องใส่ลาบเท้า
ถ้าอันชิมซีมืออันเอ้ยบ่ไล่พี่น้องเอ้ย
ซ้ำเพื่อนเจะคลองเลยเนี่ย
<laughs> มาคู่มือจนสิ้นแล้วบ่
แม่น
มักถั่วกะเทียแต่เสียแต่มันอยากเถาไปจักหน่อยเนาะมักถั่ว
วันลายมือไง
ลายมือเลย เออ
กินนิดเดียวนึง
จะลืมกินบ่ ให้มันมีไฟผ่ายังว่า เอาอันตู้เย็นมาใส่เนาะ
น้องอ้ำมาแล้วบ่จ๊ะ
สะออนเพิ่นพี่น้องเอ้ยหูจักเป็นระเบียบเรียบร้อยอะลี
แม่น
สะอาดสะอ้างเนาะ ลูกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นรักษาความสะอาดได้ บางครอบครัวก็ไปก็สิหกเหือ
กินน้ำบ่
ครอบครัวเฮาก็คือกันพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าเฮาน่ะ
ขอบคุณบอกไปบอกมาขอบคุณกับคือกันหมดละพี่น้องเอ้ยเอาไปมาพอ
เก็บ
ขอบคุณ
อันว่าความจริงนะเฮาบ่ได้ออกไป2-3มื้อนี่ออกไปนี่ป๊าดโธ่ พออัน <coughs> พอน้องเดือนเอาลูกออกไปแล้วก็ซื้อข้าวต้มขนมกินแล้วก็สะแล้ววันนี้ออกไปแล้วก็เก็บ
เตรียมเก็บบ่แม่
มาลูก
เอา
แก ไปทำกับข้าวไปลูกไว้กิน
ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ไปทำกับข้าวเด้อ ซอยละบาทเด้อลูกเด้อ
เอ้ยบ่ไลกับอ้ายหลาน้อยเพิ่นกำลังซอยกันกำลังสิเตรียมของลาบเทา
เพิ่นกำลังทำกับข้าว สาวบุไลกับบ่าวน้อย
กำลังเฮ็ดขาทีมงานพี่น้อง เฮ็ดขาทีมงานก่อน
กำลังเฮ็ดถาทีมงานพ่อแม่พี่น้อง
พ่อเฒ่าบอยก็ว่าสิมาได้
เฮา ฝากกะเอื้อยอาน้องมาชื่นชมผู้กะก็ดีมกดีใจหลายๆที่ได้
โดย
อุปถัมภ์นำสู้ที่พี่น้องมา
อ้าวเขิน ไอ้เขิน
ความม่วนซื่นความสนุก ผู้ขาก็ดีใจหลายๆ
ไอ้น้องมาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
หรือว่าเป็น
มี
คนกันเอง
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
มีน้ำจิตน้ำใจผู้ขาก็ คุณอาอายกอดกับเขาพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว <laughs> มันเขินด้วย
น่าจะได้มากเพิ่นน่ะ
สงสัยอันสิได้จองไว้เป็นลูกเขยอยู่คะแนวนี้
โดย โดยแม่ลูก
สิเมื่อบ่เป็นลูกเขยข้อยก็สิมาเลี้ยงเอา อุ้ยเขิน
มาปะ ว่ายังบ่ทันออกพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่น
ถึงใจเขิน
เขิน เขินก็เป็น ไผน้อสิโชว์สิอันฝีมือลาบเทานี่น้อ
น้องแค้นบ่
ตอบนะแม่ลูก
น้องแค่ลาบเป็นบ่ เป็นบ่ลูก
บ่เป็นบ่แคน
อืม โอ้ย
ลูกเพิ่นนี่เป็นเบิดทุกอย่าง
บอกมึงว่าอีก เปียเริ่มจะงามเด้อ
เพิ่นไล่หัวสาผม
เออเพิ่นสระผมเพิ่นปล่อยผมแห้ง
หัวได้คืนหนึ่งก็ได้
งุ้มอันแถวน้องนี่บ่
เออ ไอ้แค่งุมกับน้องแนน
น้องหลุมนี่
แถวน้องมีบ่คือน้อง
เออ หน่วยพี่แท้ๆ
ลูกเขาเจ้านี่นะ
อืมอยากหาอยู่หากินเนาะ
ขยันเถอะเด
แต่ผู้อยู่วัดนี่ก็
้
หากินเก่งเพิ่นนะ
เออ
ไปโรงเรียนนี่เพิ่นมานี่ถอดเสื้อขาวออกใส่กระเป๋าเสื้อเป๋าถุงผ้าแล้วก็ ไปงมปลามาตามคลอง
ได้ของกินมาพร้อม
ได้น้ำกินมาพอ
อืม อืมคือรู้จักความแท้อะนะ
เก่งพระเจ้าเนาะไปฮอดเฮือนน่ะกุ้มพ่อกุ้มแม่เพิ่นก็
อื ม
แค่บริสอนได้
เออ
เกิดมาเพิ่นหน้าที่เพิ่นไปไปไปมันเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกมัน
บ่เล่นบ่เล่น
แบบว่าพ่อแม่นี่บ่ต้องบอกเลย
โดยเดี๋ยว
โอ้ยคือมาสอนลูกได้ดีแท้วะ
อยู่ใต้หลินแม่น้องแม่ น้องแคน
อย่างเห็น
คันอันขนาดยังน้อยเด้อนี่ยังรู้จักความปานนี้
แม่น
ใหญ่มานี่โอ้ยพ่อแม่ทำสิสบาย
แม่น
จ้า
สะออนแล้วเด้ลูกรู้จักความเด้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแข่งเหือแข่งพายนะแข่งกันได้
เอาตัวรอดบ่แม่น ลูกเพิ่นเอาตัวรอด
แข่งวาสนานะแข่งบ่ได้
แม่นติลูก แม่นฮอดโขงบ่
ขนาดผู้ใหญ่ยังบ่จักนะนี่ <laughs> ถามเด็กน้อย
เขาควรเป็นตัวแม่นอีหลีหั่นน่ะแม่นอีหลีบ่ใช่นี่
หอยเชอรี่
เป็นงุ่มเลยใช่ลูก
หอยโข่งมีอยู่
เอามี
หอยโข่งมีอยู่ล่ะ หอยโข่งบ่นี่ แม่นบ่เหมือนหอยเชอรี่บ่หน่วยนี่กะ โอ้หูจักอีกหน่วยได้หอยโข่งใส่หอยเชอรี่จ้ะ เออไล่ๆนั่นหอยเชอรี่บ่ ป้าดโธ่ คือเก่งแท้ว่ะ มาเป็นลูกเขยขอยเด้อขอยจองไว้เด้อ
พี่น้องน้องเดือนจองเลยเด้อ
เด้อ <laughs>
มีการจองไว้แล้ว
โดย
ข้อยสิจองเอา
โดย
แนวมันดีก็อยากได้แล้วเนาะ
แม่นจะได้ <laughs> พันไว้เนี่ยมันดี
แนวมันดีก็อยากได้ มีดอยู่ไสเนาะ
จะผมบ่เห็นมี
อืม
เห็นแต่อัน
บ่ น้องแค้นมีดเจ้าอยู่ไสลูก
ฟ้าสลายแต่บ่มะเขือ <laughs>
ซอยเต็มที่เลย
มันสิบ่คืนแต่บ่มีแต่มะเขือ
เบิ่งของในเสือ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยที่ยื่นมือมาช่วยเหลือเพิ่น กอกก็ได้ โซลาร์เซลล์ก็ได้ เถียงก็แอมอยู่หลบฝนได้เลยพี่น้องเอ้ยรถจักรก็ได้รถไถก็ได้ รถเด็กๆก็ได้พี่น้องเอ้ย ป๊าดขี่รถถีบไปบัดนี้บ่ได้ย่างแล้ว มาแต่ไส สบายดีป่ะลุงนะลูก เออ ป๊าดโธ่ จังได๋ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเนาะที่ยื่นมือมาช่วยเหลือครอบครัวเพิ่น ขอให้ทุกท่านจงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะ ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะจังได๋ก็ขอให้ผ่านช่วงวิกฤตโควิดไปให้ได้เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อไปที่กลับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ ไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายดี